มหาเมฆซอยงามโยธีสร้างเมื่อสองสี่สามเจ็ดนะโดยคุณแม่สะอางกับคุณหมอฟรานซิส
ครับผม ครับ ครับผม
ท่านสร้างไว้สำหรับข้างบนทำเป็นที่พักข้างล่างทำเป็นคลินิก
ครับผม ครับผม
นะฮะเป็นห้องห้องพอสร้างเสร็จคุณหมอก็เสียชีวิตคุณแม่ก็ไม่อยากอยู่
ครับผม
ให้คนเช่าเรื่อยมา
อือฮึ
นะแล้วก็พอห่างมาแปดปีท่านมาสมรสอีกครั้งกับคุณบุญภูมิแล้วก็สร้างหลังที่หนึ่ง
อ๋อครับผม
เมื่อสองสี่แปดศูนย์
ครับผม
พออันนี้พออาจารย์แล้วก็ก็จะสมรสกับคุณบุญภูมิก็จะมีลูกห้าลูกสาวห้าท่าน
ครับผม
อาจารย์วราพรคุณแม่ก็ให้มรดกเหมือนกันหมดแต่นี่อาจารย์วราพรถ้าเป็นโสดคุณแม่ก็เลยให้บ้านหลังนี้
ครับผม ครับผม
พอท่านเป็นอาจารย์ท่านเลยอยากจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์ให้เด็กรุ่นหลังได้เห็นวิถีชีวิตของคนสมัยก่อน
ครับผม ครับผม ผมตอนเขาต่อสู้ผมก็ตามติดตามข่าวอยู่นะครับ
อ่า
อะฮะ
ประวัติตรงนี้ก็มี
มอบ มอบ มอบกันเมื่อปี ส ปี ปีเท่าไรนะครับ มอบสำเร็จอะครับ
อะไรนะคะ
ที่ ที่มอบให้
ยกให้หลวงหนึ่งตุลาสองห้าสี่เจ็ดเป็นทางการค่ะ
เป็นทางการเนาะ
ค่ะ อันนี้จะมีประวัติเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ
ครับผม อืม แล้วไม่ทราบว่าตอนนี้อาจารย์นภพรอยู่ที่ไหนจ๊ะ?
อาจารย์วราพรท่านเสียไปได้ห้าปีแล้วค่ะ
ค่ะ อ๋อ
อ๋อเสีย ห้า ปีแล้วนะครับ
อ่าตอนท่านท่านท่านแปดสิบนะท่านเสียไปได้ห้าปีแล้ว
ครับผม อ๋อ นี่คืออาจารย์วราภรณ์นะครับ
ค่ะอันนั้นเสื้อฟ้าที่มีแมวอะค่ะ
อะฮะ
อันนั้นอาจารย์วราพร
อ๋อ
อันนี้เนี่ยบ้านสไตล์สมัยก่อนจะเป็นหน้าต่างบานผลักเพราะว่าสมัยก่อนเราไม่มีพัดลมไม่มีอะไรใช่ไหมก็จะเป็นพอฝนตกแดดออกแล้วก็ปิดแล้วเราก็ผลักไปแล้วก็ยังได้อากาศ
ครับผม ครับ โล่งนะครับ เป็นบ้านในสวนเนาะ
นะคะแล้วก็ในบ้านสมัยก่อนก็จะมีเสากลางบ้าน
ครับผม ดีใจเลยเนี่ย ทำไมเขาสามารถจัดหาอาสาสมัครอย่างงี้มาได้ครับ <chuckles>
อ่า เพราะอาจารย์พออาจารย์ท่านทำพิพิธภัณฑ์ปุ๊บปัจจัยไม่พอท่านต้องขายที่ตรงทุ่งมหาเมฆแล้วพอขอบ้านเข้ามาแล้วก็ย่อส่วน
ครับผม อ๋อ
พื้นที่ตรงนี้แต่ก่อนจะเป็นที่สมัยก่อนคนจะมีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงแพะนะฮะ
อ๋อ เหรอครับอ๋อ
พื้นที่มันน้อยก็เลยให้ช่างเขาย่อส่วน
อ๋อ
ก็เลยข้างล่างก็เลยเปิดโล่งข้างบนก็เปิดโล่งแต่ว่าจะจัดเป็นมุมห้องนอนมุมทำงานห้องนั่งเล่นประมาณนี้
อ๋อ ขออนุญาตพาไปได้ไหมครับ
ขึ้นไปดูได้เลยค่ะ
ช ขออนุญาตช่วยอธิบายให้หน่อยครับ เดี๋ยวจะได้ไปเผยแพร่ในศูนย์อนุรักษ์เฮือนโบราณสุปตองเราครับครับผม
นะ อันนี้ก็จะเป็นนะฮะ ย่อส่วนมานะคะ
ครับผม
อันนี้จะเป็นของใช้ของคุณหมอฟรานซิส
ครับผม
เป็นพวกหนุ่มยุโรปสไตล์ยุโรปก็จะมีพวกนาฬิกาแว่นตาเล็กๆสำหรับพกติดตัวเงี้ยสมัยก่อน
ครับ อือฮึ อือฮึ อ๋อ ครับผม ก็เก็บข้าวของทุกชิ้น แล้วก็มีคำอธิบาย ครับผม มีคำอธิบายเกือบตลอดทุกอันเลยครับ
อันนี้ก็จะเป็นสมัยก่อนไม้ฮอกกี้สมัยก่อน
อ๋อ ไม้ฮอกกี้นะครับ
อ่า
ครับ อือฮึ ครับผม ผมมาจากเชียงใหม่ สบตองนะครับ
อ่าอันนี้ซ้ายมือก็จะเป็นห้องเครื่องมือแพทย์ของคุณหมอฟรานซิส
<chuckles> อ๋อ เป็นห้องตรวจนะครับ
อ่า เป็นห้องเครื่องมือแพทย์อ่าคุณแม่บอกว่ายกเว้นแต่ห้องกล้องจุลทรรศน์อย่างเดียวนอกนั้นครบหมด
อ๋อ ท่านเรียนจบแพทย์จากอังกฤษนะครับ
ค่ะ อันนี้เครื่องมือช่างเครื่องมือเอ่อช่างสมัยก่อน
อืม
เป็นลักษณะนี้คือต้องขึ้นไปยืนบนนี้แล้วดูที่กระจกว่าหนักเท่าไหร่นับน้ำหนักได้ถึงร้อยยี่สิบห้ากิโล
อ๋อครับผม คนเรามันก็ไม่เกินร้อยยี่สิบห้าเนาะ
อย่างมาก
นี่เครื่องมือแพทย์ครับ
ผู้ชายก็เหลือประมาณหกสิบเจ็ดสิบนะ
ครับผม
อันนี้จะเป็นของใช้ของคุณหมอ
อุปกรณ์การแพทย์สมัยก่อน ห้องตรวจ ครับผม
อันนี้ก็ท่านศรีสุรศรีเป็นคนประติมากรรม รูปดรฟรานซิส
ครับผม อืม อ๋อ
อันนี้จะเป็น certificate ของท่านจะเป็นสมัยก่อนจะใหญ่มาก certificate
โอ้ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเป็น
อ๋อ
ห้องโล่งแต่เราก็มาจัดว่าเป็นมุมห้องนอน มุมห้องทำห้องนั่งเล่นห้องทำงานเนี่ยเป็นมุมอันนี้ว่าหน้าต่างเราไม่สามารถเปิดได้เพราะว่าข้างบ้านเขาตากผ้าไม่สวย
ครับผม
มันเลยอาจจะอึดอัดไปนิดนึง
ครับผม ครับผม ก็เป็นโต๊ะทำงาน ครับผม
ข้าวของเครื่องใช้อายุมากแล้วก็จะพังหมดแล้ว
สวยครับการดูแลดีมากเลยครับ ครับแต่ก็ถือว่าดูแลดีมากเลยครับ อันนี้ก็น่าประทับใจมากเลยครับ
อันนี้ก็เป็นของใช้ของหนุ่มยุโรปสมัยก่อน
ครับ อ๋อ
มีสมุด short note อะไรของคุณหมอฟรานซิส
อืม คุณหมอฟรานซิสนะครับ นี่ข้าวของเครื่องใช้ของท่าน เหมือนท่านยังอยู่เนาะเก็บข้าวของไว้เหมือนเดิมทุกอย่าง
ระวังนะเวลาถอยหลังก็ที่ว่าเราย้ายบ้านมาเราย่อส่วนตรงนี้ว่าเราเอาขอบหน้าต่างเป็นหลักตรงนี้มันก็จะเตี้ยไปนิดนึง
ครับผมใช่ใช่
แต่ถอยหลังมันจะอันตราย
อันตรายเนาะ
ก็เลยอาสาต้องขึ้นมาเป็นเพื่อน
ครับผมขอบคุณมากสำหรับหลังนี้เนาะเดี๋ยวเราจะไปดูหลังที่สามต่อครับ
ค่ะ